And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh.
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำไส้เดือนมาล้างน้ำให้สะอาด เพื่อขจัดดินและสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บนตัวไส้เดือนออกค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะนำไส้เดือนไปน็อกในน้ำแข็งค่ะ เนื่องจากว่าไส้เดือนนะคะ เป็นสัตว์ที่มีเลือดเย็นทำให้มีความไวต่ออุณหภูมิที่ต่ำมากๆเลยค่ะ การที่เรานำไส้เดือนไปน็อกในน้ำแข็งนะคะ ก็จะทำให้ไส้เดือนหมดสติ และสามารถลดการดิ้นของไส้เดือนได้ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการผ่าของเรานะคะ และขั้นตอนสุดท้ายในการน็อกไส้เดือนนะคะ เราจะนำไส้เดือนลงไปในแอลกอฮอล์ค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เรานำไส้เดือนไปน็อกในน้ำแข็งแล้ว แต่ไส้เดือนยังมีการเคลื่อนไหวอยู่เล็กน้อยนะคะ การที่เรานำไส้เดือนไปแช่ในแอลกอฮอล์จะทำให้ไส้เดือนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่เรานำไส้เดือนไปแช่ในแอลกอฮอล์ยังทำให้รูปทรงของไส้เดือนคงรูปด้วยค่ะทำให้การผ่าของเรานะคะ สามารถดูอวัยวะภายในของไส้เดือนได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไส้เดือนมาเช็ดให้แห้งโดยการใช้ทิชชู่ซับค่ะ เพื่อนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไปก็คือการผ่านั่นเองค่ะ
สวัสดีจ้า เราคือไส้เดือน ก่อนที่ทุกคนจะนำเราไปผ่า เราขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะ เราคือไส้เดือนดิน เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในไฟลัมเอเนลิดา เรามีรูปทรงยาวเรียว เป็นรูปทรงกระบอก แบ่งออกเป็นปล้องๆ เป็นจำนวนมาก ผิวหนังของเรามีความชุ่มชื้น ทำให้ช่วยสามารถหายใจผ่านผิวได้ เราชอบอาศัยอยู่ในดินที่มีความชื้น โดยเราจะกินดินและเศษซากพืชเป็นอาหาร ระบบย่อยอาหารของเราเป็นท่อยาวต่อเนื่องตั้งแต่ปากจนถึงทวาร ลักษณะสำคัญของตัวเราคือเรามีครอปสำหรับเก็บอาหาร และมีกึ๋นสำหรับบดอาหาร นอกจากนี้เราก็ยังมีส่วนไคลเทลัมบริเวณผิวหนังของเราที่มีสีไม่เหมือนบริเวณอื่น ซึ่งเป็นส่วนที่สามารถบอกได้ว่าเราเป็นไส้เดือนที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ทุกคนรู้ไหมว่า เราเป็นสัตว์ที่ไม่มีตาและไม่มีหู แต่เราสามารถรับรู้การสั่นสะเทือนและแสงได้ดี นอกจากนี้เราก็ยังเป็นสัตว์ที่มีสองเพศด้วยนะ เราต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ
ขั้นตอนแรกของการผ่า
เราจะทำการพลิกตัวไส้เดือนให้อยู่ด้านหลังหงายขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการผ่าศึกษาโครงสร้างภายใน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ด้านท้องของไส้เดือนเป็นตำแหน่งที่เหมาะสำหรับการผ่าศึกษา เพราะสามารถมองเห็นอวัยวะภายในได้ชัดเจนกว่าด้านหลังนั่นเองค่ะ จากนั้นจึงตรึงส่วนหัวและส่วนท้ายไว้ เพื่อไม่ให้เคลื่อนไหว ระหว่างการผ่าตัด เราจะเริ่มผ่าบริเวณส่วนหัวและส่วนท้าย ก่อนทำการกรีดลำตัวตามแนวยาวอย่างระมัดระวัง เพื่อเปิดเผยโครงสร้างภายในสำหรับการศึกษาค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้หมุดช่วยตรึงผิวหนังทั้งสองด้าน เราจะค่อยๆใช้ปลายแหนมยกขอบผิวหนังขึ้น และปักหมุดให้แนบกับถาด ผ่าทีละด้านอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ผิวหนังถูกกางออกอย่างสม่ำเสมอ ไม่พับหรือบังอวัยวะด้านใน ขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการมาตรฐานในการศึกษาชีววิทยา ซึ่งช่วยให้เราสังเกตอวัยวะภายในได้อย่างละเอียดและปลอดภัย ไม่ทำให้โครงสร้างเสียหายระหว่างการเรียนรู้ค่ะ
และนี่คือผลลัพธ์ที่เราได้จากการผ่าค่ะ
จากผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ก็ทำให้เราสามารถมองเห็นอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของไส้เดือนมากมายเลยค่ะ ซึ่งอวัยวะแรกที่เราสามารถมองเห็นได้เลยนะคะ ก็คือปากค่ะ ปากนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของระบบทางเดินอาหารค่ะทำหน้าที่ในการรับอาหาร หลังจากนั้นก็จะส่งไปยังคอหอย เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการย่อยต่อไปค่ะ ถัดจากปากก็จะเป็นคอหอยนะคะ คอหอยทำหน้าที่ในการดูดกลืนอาหาร เช่น ดิน เข้าสู่หลอดอาหารและส่งต่อไปยังส่วนต่างๆ ของระบบทางเดินอาหารต่อไปค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นหลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารนะคะทำหน้าที่เป็นท่อลำเลียงอาหารที่รับอาหารจากคอหอยส่งต่อไปยังกระเพาะพักค่ะ ถัดมาก็จะเป็นกระเพาะพักนะคะ กระเพาะพักทำหน้าที่เป็นถุงพักอาหารที่ไส้เดือนกลืนเข้าไปค่ะ ซึ่งจะเป็นกระเพาะอาหารที่พักไว้ชั่วคราวก่อนส่งไปยังส่วนถัดไปค่ะ ส่วนถัดมาจะเป็นกึ๋นนะคะ กึ๋นทำหน้าที่บดอาหารที่กลืนเข้าไปอย่างละเอียด ตัวอย่างเช่น การย่อยดินและใบไม้ที่เน่าเปื่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนส่งต่อไปยังลำไส้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นลำไส้นะคะ ลำไส้เป็นท่อยาวต่อจากกระเพาะเลยค่ะ ทำหน้าที่ในการย่อยและบดอาหารให้เล็กลงด้วยเอนไซม์ค่ะ ซึ่งจะดูดซึมสารอาหารที่ร่างกายต้องการเข้าสู่เลือด และส่งของเสียที่ไม่ย่อยไปยังทวารเพื่อขับออกจากร่างกายค่ะ ส่วนสุดท้ายของระบบทางเดินอาหารของไส้เดือนนะคะ ก็จะเป็นทวารหนักค่ะ ทวารหนักนะคะ เป็นส่วนปลายสุดของลำไส้เลยค่ะทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย ช่วยควบคุมการขับถ่ายให้เหมาะสมตามสภาพร่างกายของไส้เดือนตัวนั้นค่ะ
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.